มีปลาติดนะครับ เพื่อนๆดูหอยนะ หอยเกาะรอบๆมีปลาดุกหนึ่งตัว ยกขึ้นมาเลย เนี่ยครับหนึ่งอัน นะทั้งหอยทั้งปลาดุก ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ได้ทำการดักลอบไว้นะครับ วันนี้ผ่านไปได้2วันนะครับ เราจะมาดูกันว่าจะมีปลาหรือว่าหอย เข้ามาในรอบ ของเราไหมนะครับ หลังจากที่ทำการดัก เดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ขึ้นจาก วันที่ดัก พอสมควร นะครับ เกือบมิดรอบเลยนะครับ นี่ก็เอาไม้มา ค้ำไว้ ไม่ให้มันกิ้งลงนะครับ ลองมาดูกัน ว่าจะได้ผลไหมกับการดักของเรานะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับ ถ่ายไป ด้วยเลาะไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้ลงน้ำหรือเปล่า ลองมาดูดิ ชวบ มีปลาติดนะครับ เพื่อนๆดูหอยนะ หอยเกาะรอบๆนะครับ มีปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ ยกขึ้นมาเลย ย่อ มีหอยกับปลาดุก ไปไปไป นี่เลย ปลาดุกครับ โอเคเดี๋ยว ตั้งกล้องนิดนึง นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ หอยลวกหอยลวก อันนี้เป็น ปลานิล ก็ เทลง หอย นี่ครับ ปลาอินทรี <laughs> ผลประกอบการเป็นไงครับวันนี้ ที่เราได้ เป็นปลานิล1ตัวปลาดุก และก็ปลาหมอนะครับ แล้วก็หอยที่เราต้องการนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ กระชังนะครับ สวยตัวนี้ ใครสนใจสั่งได้นะครับ เดี๋ยว ดักให้ ไปครับ ไปสู่ กระชังของเรานะครับที่ เลี้ยงไว้นะครับ นู่นมีวิ่งข้างล่าง ใส่ลงไปเลยเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไป ไปแล้ว เมื่อเช้าจะไปซื้ออาหารปลาดุกแต่ร้านยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวต้อง เอาอาหารมา โอเคครับสำหรับ ทริปแรก <laughs> ของการดักนะครับ ได้มาแล้วนะครับ 3 ตัวนะครับ ผลประกอบการ โอเคครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดักต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะละมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ว่า รอบที่เราดักนั้นนะครับ ได้ผลจริงไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นุ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมและก็เพจบ้านนาเหนือด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ